งั้นตอนนี้ต้องมีอะไรน่าสนุกแน่นอน
What?
นี่คุณย่าอย่าหลับฮะโอ้ฉันเป็นอะไรไป นี่คือแบบทดสอบอันแรกแพนเค้ก ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะเริ่มทำอาหารได้ ฮะนี่จาน signature ของฉันเลย อย่าเสียเวลากันดีกว่าหลานสาวของฉันหิวแล้ว เปิดเตา เอากระบวยออกมา ตักแป้งโด แล้วก็ทำมันให้สุกนี่มันง่ายมาก และแพนเค้กชิ้นแรกของฉันก็พร้อมแล้ว
I've got it.
ไม่สร้างสรรค์เลย ฉันทำแพนเค้กที่มีสีสันสดใสให้น้องฉัน เธอจะต้องชอบความคิดแน่นอน มาใส่ลงไปในถ้วยก่อน จากนั้นก็เพิ่มสีลงไปสักหน่อย
Okay.
ไม่กี่หยด คนให้เข้ากัน ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย
I've got it.
จากนั้นก็เทลงไปในกระทะ ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว รีบเอาไปใส่จานก่อนที่มันจะไหม้ ฉันจะทำแพนเค้กสีรุ้ง
Awesome!
ก็ฉันจะตกแต่งแพนเค้กด้วยเนยและก็น้ำเชื่อมเมเปิล น่ากินมาก
Cool!
เยี่ยมมันสวยมากเลยสีสันสดใสสุดๆฉันจะเพิ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปด้วยแล้วก็ฉันต้องชนะแน่นอน น่ากินมาก เยี่ยม ผลงานชิ้นเอกเลย ฉันน้ำลายไหลแล้ว
Okay.
ฉันจะเพิ่มเม็ดสายรุ้งลงไปด้วย จากนั้นก็เสิร์ฟได้ มันออกมาเจ๋งมาก กินหวานเกินไปมันไม่ดีสำหรับเด็ก ดังนั้นฉันตกแต่งจานด้วยไข่น้ำ ฉันต้องใช้หม้อกับน้ำจากนั้นก็เอามาวางที่เตาและอย่าลืมทำน้ำหมุนก่อนจากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในน้ำนี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ฉันจะเพิ่มแฮมลงไปบนแพนเค้กและก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว จานของเราเกือบเสร็จแล้ว เอาไข่ออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เอามาวางไว้บนแพนเค้ก จบด้วยโรยใบพาสลีย์จากนั้นก็เสิร์ฟได้ ฉันภูมิใจในตัวเองมาก เอ๊ะไม่น่ากินเลย เสร็จหรือยังมาลองกันเถอะ ว้าวน่ากินทั้งนั้นเลย หนูว่าหนูจะเริ่มจากจานนี้ก่อน มันอร่อยมาก
Come on!
ว้าวจานนี้สดใสมากเลย และยังอร่อยด้วย ฉันเลยว่าจานนี้คือจานโปรดของหนู งั้นตรงนี้มีอะไรนะ อีสยองสุดๆนี่ไม่ชนะแน่นอน แพนเค้กสีสันสดใสอันนี้ชนะ มันอร่อยมากเลย เย้ ตอนนี้หนูอยากกินพิซซ่า โอ้ได้เลย มาทำกัน เลือกได้ดี ก่อนอื่นย่าจะตัดแป้งโรยพิซซ่า ย่าจะเอาซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วแป้ง และต้องทำมันอย่างระมัดระวัง แบบนี้ ดีนะที่มีแปรงของย่าอยู่ใกล้ๆมือเสมอ เพราะมันทำให้ทำอาหารได้ง่ายขึ้น ขูดชีสลงไป มันจะออกมาอร่อยมาก และสุดท้ายใส่เปปเปอโรนีลงไปด้วย พิซซ่าเกือบจะเสร็จแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ โอ้ โอ้ เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ โอ้ พิซซ่า มันไม่เหลือแล้ว อะไรนะฮะ นี่ย่าให้เหรอ ขอบคุณฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าหวานๆ แล้วมันต้องเจ๋งมากๆ
Okay.
ฉันจะใส่มัชเมลโล่แทนซอสมะเขือเทศ พิซซ่าต้องออกมาอร่อยสุดๆ เรามีอะไรอีก ลูกกวาดสกิทเทิลเหมาะเลยฉันใช้มันทำเป็นหน้า เยี่ยม
Oh, come on!
ฉันต้องคิดอะไรที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าสีดำ
Oh, come on!
ใส่น้ำหมึกลงไปและทาให้ทั่ว ฉันจะใช้แปรงช่วย ฐานพิซซ่าสีดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศให้ทั่วแป้ง
Oh, man!
เกือบเสร็จแล้ว ออกมาดูดีมาก แน่นอนจะเป็นพิซซ่าได้ไงถ้าไม่มีชีส
Okay.
ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้ง ฉันว่าอาหารทะเลมันเหมาะกับพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลย สวยมาก ดูสิ เชฟของเราพร้อมแล้วที่จะเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ พร้อมไหม พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับพิซซ่าของฉัน มันพังหมดเลย ส่วนพิซซ่าของย่าดูน่ากิน กลิ่นหอมมาก ถึงเวลาลองแล้ว ว้าว เป็นพิซซ่าที่แปลกประหลาดมาก ทำไมมันถึงสีดำอะแล้วทำไมถึงมีเปลือกหอยด้วย อี ว้าว พิซซ่าสีสันสดใส มาลองกันเถอะ มันแปลกดีแต่ก็กินได้ อะไรต่อ นี่มันเปปเปอโรนีสุดโปรดของฉัน อร่อยจัง พิซซ่านี้ชนะ ขอบคุณนะหลานละ กินให้อร่อย ครั้งนี้หนูอยากกินไอศครีม ย่าจะทำไอศครีมที่อร่อยที่สุดให้หลานสาวเลย แน่นอนย่าจะใส่เค้กลงไปด้วย ตอนนี้ย่าจินตนาการได้เลยว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ เอาละมาเริ่มกันเลย สิ่งที่สำคัญก็คือสับให้เป็นชิ้นๆ ก่อนอื่นเราต้องเอาที่สับออกมาแล้วก็เริ่มสับเค้กกันเลย นี่มันอะไรกัน ทำไมบนตัวย่าถึงมีเค้กด้วย หนุ่มน้อย เธอกำลังทำอะไรน่ะ ขอโทษฮายะ ผมสับเพลินไปหน่อย ฮะ อะไรจะง่ายขนาดนี้ จะทำไอศครีมที่ดีที่สุด เย้ สมบูรณ์แบบ แต่ก็นะ เหมือนอย่างเคย ถึงเวลาเพิ่มของตกแต่ง ฉันจะขูดผิวส้มลงไป ทุกคนชอบสีส้ม และแน่นอนไม่ลืมใบมิ้นท์ และตอนนี้วัตถุดิบลับของฉัน ฉันจะเพิ่มควันลงไปด้วย
Oh, really?
เอาสวยจัง เธอทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แถมยังมีความสุขด้วย เธอต้องทำอาหารด้วยความรักต่างหาก นี่คือทางเดียวที่ทำอาหารให้อร่อยที่สุด ดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ฮะ มันไม่เหมือนแบบเลย เกือบจะเสร็จแล้ว
Okay.
ที่เหลือแค่ราดน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็ให้หลานสาวของฉันกินได้ เท่านี้แหละ สวยงาม ก็ไอศครีมแข็งแล้ว ที่เหลือแค่เอาใส่ถ้วย แล้วก็เขย่าโลกไปเลย
Okay.
ใช่ ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้ว มันดูเจ๋งมาก และใส่วิปครีมด้วย น้องสาวฉันต้องชอบมันแน่ๆว้าว จากนั้นฉันตกแต่งด้วยสกิตเทิลเพราะมันมีสีสันสดใสทำให้ไอศครีมของฉันสวยที่สุด อีกทั้งฉันจะเพิ่มโอริโอลงไป แถมด้วยหลอดหวานๆยังขาดอะไรไปบางอย่าง ว้าวน้ำหวานรสช็อกโกแลตไง ขอยืมหน่อยได้ไหมฮายะ
Okay.
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย
I've got it!
งั้นทุกคนพร้อมที่จะโชว์ไอศครีมของตัวเองหรือยัง งั้นไปเลย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ ว้าว มีขนมกี่อย่างกันเนี่ย มาลองกัน นี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในชีวิตหนูเลย
Cool!
อร่อยจัง งั้นเรามีอะไรตรงนี้นะ ทำไมถึงมีใบไม้อยู่ด้วย มันแปลกมาก เอามันออกดีกว่า อีแย่มาก หนูไม่อยากกินเลย
P.U.
มาลองอีกอันดีกว่า หน้าตาแปลกมาก แต่ก็อร่อยดีนะ
Oh, man!
ผู้ชนะคือไอศครีมถ้วยนี้ เย้ ฉันชนะ
Oh, come on!
อะไรเนี่ย นี่เราอยู่ไหนกัน
What? Woo!
challenge สุดเหลือเชื่อกำลังรอพวกเธออยู่ พวกเธอต้องแสดงความสามารถพิเศษออกมา นั่นก็คือการวาดรูป ในรอบแรกพวกเธอต้องวาดรูป Pop It คนที่วาดได้ดีที่สุดภายใน1 นาทีจะได้รับของเล่นเจ๋งๆนี้ไปเลย เอาละเริ่มวาดได้ แต่ไม่ใช่ด้วยสีนะ แต่เป็นลูกกวาด Skittles ว้าว นี่มันเจ๋งไปเลย
Oh my God!
เวลาของพวกเธอเดินแล้ว เริ่มได้ นายบอกว่าเริ่มเหรอ งั้นฉันขอเพลิดเพลินกับลูกกวาดของโปรดกันนะ ลูกกวาด Skittles สีสันสดใส มันจะทำให้รูปของฉันออกมาสวยงาม ฉันว่าฉันทำได้ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า
Yes!
แล้วถ้าฉันเปลี่ยนลูกกวาดเป็นสีจริงๆล่ะ ฉันต้องใช้จานสีและก็น้ำนิดหน่อย เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มีสีหลากหลายสี เริ่มจากสีเหลือง มาลองวาดกัน มันออกมาดูดีมากเลย
Yes!
นี่ไม่มีทาง ฉันไม่อยากให้เจชนะแน่นอน เธอบอกว่าใช้น้ำสินะ ฉันก็ทำได้ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน นี่คือรูปที่ชนะแน่นอนในรอบนี้
Wow!
โอ้ไม่นะฉันจะทำยังไงดี ฉันบังเอิญกินลูกกวาดหมดแล้ว ว้าว บาร์บี้ บางทีฉันจะเอารูปของเธอมา ไม่ได้ยะ ฉันพยายามหนักมาก เอามือไปนะ
What?
เอาล่ะพวกเธอหมดเวลาแล้วเชื่อพวกเราสิว่าเธอวาดอะไรออกมา นี่นายชอบไหม นี่เราเล่นหรือเปล่านายไม่ได้วาดอะไรเลย
No.
ให้ตายสิก็ Skittles มันอร่อยมากนี่นะ ฉันพยายามหนักมากแต่น้ำทำให้กระดาษทะลุเลย
What?
ตอนนี้หัวใจไปกองที่โต๊ะแล้ว Oops งั้นรูปของเธอก็ไม่สำเร็จ แล้วของฉันล่ะ ว้าวเจน เธอคือศิลปินตัวจริง ฉันคิดว่าเห็นได้ชัดแล้วว่าใครชนะ เจนเธอเอา Pop It ยันยักษ์ไปเลย ทำไมรางวัลคงเป็นของฉันต่างหากเหลือของฉัน แอนดี้เธออยากแบ่ง Pop It กันไหม
Yes! What?
เอาสิ อย่าแตะนะ ก็ได้ก็ได้โทษทีเจน บาร์บี้ห้ามฉันเล่นนะ ทำไมเราต้องใช้ซอสเยอะขนาดนี้ เพราะว่าครั้งนี้พวกเธอจะวาดรูปด้วยซอส และรางวัลของพวกเธอครั้งนี้ก็คือปลา และพวกเธอมีเวลา1 นาทีเท่านั้น ฉันว่าเราต้องพยายามให้หนักขึ้น เพราะว่านี่มันคือกฎ รางวัลดีๆไปแก่คนที่วาดที่สวยที่สุด ส่วนรางวัลได้แย่ก็เป็นของคนที่วาดได้แย่ที่สุด ครั้งนี้ฉันจะไม่กินมันแน่นอน
What?
ฉันอยากชนะ
What?
แอนดี้ทานโทษนะ แต่เธอยังขยับมาใส่ฉันเต็มไปหมดเลย โอ้โทษทีนะเจน ฉันไม่ทันสังเกต ไม่เป็นไรหรอก เธอกำลังทำอะไรนะช่วยเธอเหรอ ฉันก็แค่รู้สึกผิด ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงมือแล้ว ฉันจะใช้ซอสอันไหนดีนะ ดูเหมือนว่าไม่ต้องเลือกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ฉันบอกว่ามันออกมาเป็นปลาสวยๆแอนดี้เธอทำได้ดีมาก ปลาของเธอดูดีมากเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของฉัน แล้วฉันจะวาดรูปได้ด้วยนิ้วของฉันเลย ฉันเอาชนะพวกเธอได้ง่าย แต่มาลองชิมกันหน่อยดีกว่า โอ้ว้าว อร่อยจัง เอาล่ะ เสร็จแล้ว แถมซอสก็หมดแล้ว ฉันบอกว่ามันจะไม่หล่นลงมานะ โอ้ไม่จริง ฉันทำมันลงไป รูปฉันเช้งหมดเลย พวกเธอหยุดได้ ถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว
What?
หมดเวลาแล้วเหรอ ให้ตายฉันยังไม่ได้วาดเลย เจน เธอเริ่มก่อน เจนทำได้ดีมาก ฉันชอบรูปของเธอมากเลย อันนี้ดูนั่นสิ มันสวยมากเลย เธอไม่ควรไว้ใจฉันมากเกินไป นายชอบงานของฉันไหมฉันพยายามเต็มที่เลย ฉันคิดว่ามันตลกเหรอ อะไรกันแล้วลูกของฉันหายไปไหน ฉันว่าบาร์บี้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บาร์บี้งานของเธอกลางๆนะเจนทำได้ดีกว่า เธอทำได้ยังไงบาร์บี้ ฉันไม่อยากแพ้นี่ แอนดี้เอาปลาไป บางทีครั้งต่อไปเธอจะพยายามให้มากขึ้น
Come on!
แต่ฉันเกลียดปลา ไม่ต้องห่วงฉันรู้วิธีช่วยเธอฉันมีที่เผามาด้วย เธอสามารถทำอาหารกลางวันอร่อยๆจากปลาตัวนี้ได้
Yes!
แล้วมันใช้ยังไงล่ะต้องเปิดยังไงนะ โอ้ฉันรู้แล้ว โทษทีนะบาร์บี้ เจนเธอนี่ฉลาดสุดๆดูสิมันน่ากินขนาดไหน มันจะยิ่งดีกว่าและอร่อยกว่าถ้าเราเพิ่มผักลงไปสักนิด และทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบ เจนเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆน่าอร่อยจัง รอบนี้รางวัลค่อนข้างแปลกแต่ว่าหรูหราสุดๆชุดเดรสแสนสวยรอพวกเธออยู่ ว้าวสวยจัง นี่พวกเธอได้ยินฉันไหม ฉันได้ยินนายและเลิกคุยได้แล้วถึงเวลาวาดได้ เวลากำลังเดิน ว้าวฉันไม่เคยใช้ปากกา 3D มาก่อนเลย ฉันด้วยแต่ฉันว่าฉันทำได้ มันออกมาสวยมากฉันว่าปากกา 3D ใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ก่อนอื่นต้องสร้างชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแยกกัน ฉันว่าฉันทำได้ดีมากเลย ฉันว่าฉันจะเริ่มจากส่วนบนก่อน ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นอีก ฉันไม่สนชุดเดรสนั่นหรอก ฉันวาดรถดีกว่า มันจะต้องดูเท่และเร็ว
Awesome!
ดูสิว่ามันเท่ขนาดไหน เธอทำตัวเหมือนเด็กเลย ฉันว่าชุดเดรสของฉันมันออกมาสวยมาก โอ้ไม่นะ มันยังแข็งแรงไม่พอ นี่แอนดี้เธอใช้ปากกา 3D เก่งมากเลย บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้เหมือนกัน ได้สิแน่นอน เด็กผู้ชายจะรู้อะไรเกี่ยวกับการทำชุดเดรส เอาล่ะพวกเธอแสดงให้ฉันดูพวกเธอทำอะไรบ้าง เวลาหมดลงแล้ว ว้าวแอนดี้นายทำให้ฉันทึ่งไปเลย แต่มันไม่ใช่ของฉันนะ แต่บาร์บี้เธอทำให้ฉันผิดหวัง และไอ้ครึ่งที่เหลือของชุดอยู่ไหน เอาไม่นะฉันนึกว่ามันติดกันอยู่ โทษทีแต่ชุดของฉันก็หลุดเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ยังไงฉันก็ตัดสินใจให้แอนดี้เป็นผู้ชนะไปแล้ว ยินดีด้วยกับชุดใหม่ของนาย เอาไม่เอานะ นี่มันแย่มากเลย แอนดี้กำลังจะเป็นดาวในอินสตาแน่นอน <laughs> ฉันคือพระราชาของวังนี้ แต่มงกุฎจะเป็นของพวกเธอภายใน1 นาทีถ้าเธอวาดรูปออกมาได้สวยนะ ฉันชอบมงกุฎแบบนั้นมากๆเลย เอาใช่เจนมงกุฎดูเหมาะกับเธอมาก พอกันทีคู่รัก เวลาของเธอกำลังเดินเร็วเข้า แล้วเราจะวาดด้วยเครื่องสำอางได้ยังไง
Oh my
ฉันไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำ ฉันว่ารูปของฉันออกมาสวยแน่ๆ แอนดี้เอาลิปสติกออกมาวาดรูปสิ โอ้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ในจุดนี้พวกเขาต้องเอาชนะฉันแน่ๆฉันจะทำยังไงดี อ๋อนี่ไงล่ะ glitter สีทองพวกนี้ช่วยฉันได้แน่นอน
What?
นี่มันอะไรนะ ฮะฮะฮะเจ๊ เอาไม่นะฉันขอโทษเจนฉันไม่ตั้งใจไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ตอนนี้รูปของฉันพังหมดแล้ว ฮะสมควรแล้ว เอารูปของฉันไปสิฉันให้เธอไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณเธอนี่มันสุภาพบุรุษจริงๆ ตอนนี้ฉันก็แค่ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
Okay.
ฉันจะทำมงกุฎจากรูปของเธอเหมือนกันแต่เป็นการพับกระดานนะ นี่มันดีกว่าการวาดรูปซะอีก ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือเวลาวาดมงกุฎสวยๆแล้ว และฉันก็มีโอกาสอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าใส่ glitter ลงไปน่าจะสมบูรณ์แบบ และฉันว่าฉันต้องชนะแน่นอน ที่เหลือแค่ใส่ glitter ลงไป มันสวยมาก ว้าวยอดไปเลย ก็มันคือมังกรของฉันนี่นา ทุกคนถึงเวลาโชว์ผลงานชิ้นเอกของพวกเธอแล้ว เจนนี่มันไม่ดีเลย เธอทำได้ดีกว่านี้นะ
Hey!
ส่วนฉันพับโอริกามิมันเจ๋งใช่ไหม สวยดีแต่ฉันอยากได้รูปวาด แบบของฉัน นั่นเยี่ยมไปเลยทำได้ดีมากบาร์บี้ นี่คือมังกรที่เดียวที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย ดังนั้นถ้าคือคนที่ได้รางวัลไป ว้าว
Oh my God!
ตอนนี้ฉันก็เป็นเจ้าหญิงตัวจริงแล้ว ไม่เหมือนเจน ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องรอให้เจ้าชายมาหา โอ้เขาอยู่นี่ ว้าวมาเร็วมาก เจ้าชายที่รักจะพาฉันไปอาณาจักรของคุณไหม ฮ่าฮ่าอาณาจักรสิว เอาไม่นะฮ่าแล้วรู้อะไรไหมเจน ฉันก็เป็นมงกุฎให้เธอเหมือนกัน มันอาจจะไม่ทำมาจากทอง แต่มันทำด้วยความรัก แล้วก็มีดอกไม้สำหรับเธอด้วย ขอบคุณนะแอนดี้ งั้นไปกินไอศครีมกันเถอะ แน่นอนไปสิ